ไหลย้อน ท้องอืด ท้องเฟ้อ เลือกอาโมจินเยล อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาชมกันเลยนะครับคู่เอกของรายการครับทางด้านพรานเพชรศิวสมานป้องกันแชมป์ซูเปอร์เฟเธอร์เวทสภามวยเอเชียนะครับ พบกับทางด้านเรย์ ลาสปินาสครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งถือว่าเป็นไฟต์สำคัญของพรานเพชรนะครับสำหรับเรย์ ลาสปินาสนะครับอายุ 28 ปีครับมาจากเมืองเยเนอรัลซันโตสซิตี้นะครับ ที่ชกชนะ 18 แพ้ 8 น็อก 11 ครั้งครับ เคยผ่านการชกที่เมืองไทย 1 ครั้งกับสดปุรินซียิมนะครับขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามเสริมกีฬามวยโลกแล้วก็มวยสยามเอ็กซ์ตร้า 5 ด้วยครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ระดม ณ บางช้างนะครับเป็นสักขีพยาน แล้วก็กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีธนงพุ่มพานิช หรือว่าเรือนเพชรศิษย์วัดหนังอดีตนักมวยดังครับปัจจุบันก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยครับภาควิชาพละศึกษานะครับ
มาชมเลยครับยกแรก เจอคู่แข่งที่หินเลยนะครับสำหรับทางด้านพรานเพชร ประมาทไม่ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นดาวจรัสแสงของณรงค์วัฒน์โปรโมชั่นครับทางด้านของพานเพชรศิษย์วัดสมาน วันนี้ขอบคุณคุณกฤษดาด้วยนะครับผู้แทนจากวัดสมานก็มาเป็นสักขีพยานอยู่ด้วยให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องกับณรงค์วัฒน์โปรโมชั่นครับคุณสมิงขาว
วันนี้รางวัลมาแล้วนะครับก่อนจะมานี่รางวัลมาแล้วเสือ11ตัวในห้างเชิดชัยอุบลนันท์ แล้วก็มีทางสมไทยจีนนะครับจิ๋วเจิ้ง 026882324 แล้วก็โชคอภารกรนะครับคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์วันนี้มาแล้ว
นับน็อกก็มีรางวัลเยอะนะครับ เป็นนักมวยที่ร้อนแรงครับรายนี้ในแคมป์ในค่ายของณรงค์วัฒน์โปรโมชั่น มีหมัดที่ค่อนข้างจะรุนแรงเชื่อขนมกินได้ครับภาษามวย
ยังมีสมปูเซนนะครับคุณอมรินทร์พรมาทานอีก 3,000 บาทครับท่านน็อกได้
แล้วก็อดีตประธานรัฐสภาและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เดินทางมาถึงแล้วครับดร.โภคินพลกุลครับในฐานะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ เอาละครับมีการชิงจังหวะนิดนึงครับแม่แฟนๆนี่เงียบเลยครับสะกดมนต์ขลังได้ครับลุ้นกันครับน็อกหรือไม่น็อกครับคู่นี้คุณสมิงขาวครับ
ไม่ง่ายเพราะว่านักมวยชาวฟิลิปปินส์นี่ คือแรงนะครับลาสมินาสนี่คือเตี้ยกว่าแต่ว่าแข็งแรง
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง ท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองนะครับประธานของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยนะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านดร.บังอรเบญจาธิกุล อธิการบดีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแล้วก็รองดาบนะครับ ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลด้วยครับ
ครับแดดร่มรมตกแฟนก็เยอะขึ้นแล้วหนาตามากขึ้นเสร็จสิ้นจากมวยสากลยังมีมวยไทยหลายๆคู่ครับ หนึ่งในนั้นก็มีผลงานของฮิปปี้สิงห์มณีครับจะ
วันนี้มาด้วยนะ
จัดในวันที่ 4 เมษายนครับร่วมกับพรรคพวกเดี๋ยวรายละเอียดมาว่ากันครับ วันนี้มาสมทบกับทีมงานของณรงค์วัฒน์ครับนำมวยไทยมาประกอบรายการ โอ้โหสายกระแทกแรงครับพานเพชร เป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยครับเด็กคนนี้เอาละครับหมดยกแรกพักชมโฆษณาสวยๆจากช่อง 9บนนายเดี๋ยวกลับมาครับ
ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 081 983 0400
ยกนี้ต้องท็อปคิง ท็อปคิงมิติใหม่อุปกรณ์กีฬามวย ที่มีดีไซน์มากด้วยคุณภาพ ท็อปคิงสายเลือดแห่งนักสู้ทุกเวที
มหาชัยวิลล่ากลางสาธารณูปโภคครบครัน มหาชัยวิลล่ารุ่งเรืองคู่เมืองมหาชัย ติดถนนใหญ่ บริหารงานโดยคุณนฤทธิ์สิงหวังชา
การประกอบธุรกิจด้านนี้ ความซื่อตรงเป็นสิ่งสำคัญ ผมยึดมั่นในหลักการนี้ครับ
จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังเป็นยาสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนึกถึงยาแผนโบราณจากสมุนไพรจีนต้องจิวเจิ้งสอบถามข้อมูลโทร 026882324
มาชมกันนะครับยก 2 พรานเพชรกับเรย์ ลาสพินาสนะครับขอบคุณโรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์ครับบริษัทปัญญาเฮาส์จำกัดบริษัท KPR 9999 จำกัดนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์และโรงเรียนเซนต์เดนีบางวินนะครับเปิดรับสมัครเรียนเตรียมอนุบาลป .6 โรงเรียน3ภาษาเรียนห้องแอร์ครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทีระหว่างพานเพชรกับ ลาสพินัสนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง ยาคุเมตราใบห่อมีทั้งชนิดเม็ดแล้วก็แคปซูลด้วยนะครับแล้วก็คุณอาทิตย์มโนนายจาก ซูเปอร์เทอร์โบด้วย
เริ่มจะเดือดแล้วครับยกสอง ขอบคุณคุณภาคภูมิเดชสกุลฤทธิ์ด้วยนะครับวันนี้มาสนับสนุนจากเจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะครับโอ้โหซ้ายกระแทกแรงเหลือเกินครับพานเพชร เป็นเด็กหนุ่มร่างกายเนื้อตัวนี่เปรี้ยเลยครับ อยู่ที่แคมป์ของณรงค์วัฒน์โปรโมชั่นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มีความมุมานะมีความตั้งใจดูร่างกายครับวันนี้เจอของหินของหนักแล้วครับคุณสัญชัย
วันนี้แคมป์ณรงค์วัฒน์ตอนนี้นี่รวมเทรนเนอร์ชั้นยอดไว้มากมายนะครับทั้งเด่นชูวัฒนะนะครับใหม่ธนบุรีฟาร์มพิชิตศิษย์บางประจันแล้วก็เดวิสจากแคนาดาครับโอ้โหเป็นค่ายที่ปึกครับตอนนี้
เป็นมวยที่ดูแล้วรูปร่างดีมากเลย และหน้าตาก็ใช้ได้แล้วก็อายุก็น้อยด้วยนะครับมวยอายุน้อยๆนี่จะสร้างแล้วแวบเดียวไปได้เลยนะครับ วันนี้ชกในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์ในน้ำหนัก130ด้วยครับ
ก็ถือว่าไม่เสียเปรียบโอ้ยแต่ว่าโดนแล้วครับอ้าวแล้วครับไม่ใช่งานง่ายครับเป็นนักชกผิวขาวโดนไปที่หน้าตาแดงเป็นลูกตำลึงแล้วครับโพรงจมูกของพานเพชร ขวาหล่นขวาห้อยไม่ได้ครับโดนซ้ายสวนทันทีครับ
พรานเพชรอย่าประมาทนะครับเพราะว่ามวยฟิลิปปินส์เนี่ยเคยสร้างความชอกช้ำมาแล้วจำได้นะครับไทเกอร์โดนไป พรานเพชรประมาทไม่ได้ครับนี่ของแข็งของจริงที่สั่งมาเลยนะครับเรลัสพินัส สถิติชนะ 18 ในน็อก 11 ครับโอ้โห
ฝีมือทรหดด้วย น้ำหนักหมัดแรงนะครับ กดไม่เอาไม่เอา
คนหนึ่งก้มต่ำคนหนึ่งก็ต้องเป็นลักษณะการกดเลยครับ ทำการทนงเตือนทั้งคู่ครับ เรานั้นซ้ายประหยัดไม่ได้ครับซ้ายหมัดหน้าต้องขยันกระแทกไปเรื่อยครับ อยู่ในมุมสามเหลี่ยมจุดสลบนี่ยืนไม่ได้ครับ มวยสากลนี่หมัดหน้าถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับคุณสันชัย
ครับ ดู basic ดูอะไรนะครับ ของฟิลิปปินส์นี่เขาใช้ได้ของเราก็มีหมัดหน้าครับหมัดแย็บ ปลายยกเรา รัดกุมไว้ก่อนครับพรานเพชรนี่ครับเน้นยับหมดยกครับ
โรคริดสีดวงทวารหนักรับประทานยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและแคปซูลยาแผนโบราณ
ร้อนในกระหายน้ำรับประทานยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อเป็นยาระบายอ่อนๆ
เป็นยาแผนโบราณ
โอ้โหโปสวย
ไหนล่ะ
นี่ใช้สีอะไรโป
อ๋อ ก็นี่ไง
สีโปลีน่า
โปง่ายขัดเรียบไม่มีสะดุด
ต้องสีโปลีน่าผมสมิงขาวยืนยัน
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิตอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กระเบื้องห้าห่วงฉลากเขียวไม่มีฝุ่นใยหินสูดหายใจกันได้เต็มปอด ไม่ต้องกลัวหายใจต่อเหอะ ห้าห่วงฉลากเขียวไม่มีฝุ่นใยหินที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งและโรคปอด
นะครับก็จะมีท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยประธานอำนวยการจัดการแข่งขันปรบมือต้อนรับอีกท่านนะครับ
กลับมาชมภาพช้านะครับจังหวะนี้ครับโดนซ้ายเต็มๆนะครับทางด้านพรานเพชรขอบคุณโรงแรมบ้านแพ้วครับบริษัทปัญญาเฮาส์จำกัดบริษัท KPR 9999 จำกัดและโรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียก3วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางคุณณัฐดนัยภูเบศรอรรถวิทย์นะครับ
อ้าวโดนแล้วคุณสมิงขาว
นี่นะอ้าวโอ้โอ้
โอ้โหดูครับพานเพชรนี่ไม่ธรรมดาครับเป่งมานี่ใส่เลยครับไม่ต้องรอใบสั่งครับรายนี้
โอ้ ลุย
รู้หน้าที่รู้ระเบียบวินัยครับชนะใจตัวเองก่อนชนะคู่ต่อสู้บนเวทีเลือด
ลุยลุยลุยแหละโอ้วัดดวงเลยนะครับพลาดไม่ได้ด้วย
เอาละครับนายห้างเชิดชัยมอบให้แน่ครับ 3,000 บาท
3,000 3,000
จากเสือ11 ตัวเปรี้ยงเข้าไปครับพานเพชรเคาะไปเรื่อยครับลำตัวยืนใกล้ๆแล้วครับหัวชนหัวปลายเท้าเหยียบปลายเท้า
แล้ว
โอ้โหต่างคนต่างโดนครับคุณสันชัย
โอ้โหดูครับตอนนี้เกมเดือดเหลือเกินครับใครจะน็อกใครครับ แม่
วันนี้ทางอีซี่นะครับอีซี่แล้วก็สมุนไพรจีนจิ๋วเจิ้งด้วยนะครับ 026882324 ที่มอบรางวัลให้ด้วย
ไม่ใช่กินง่ายนะครับนักมวยจากฟิลิปปินส์รายนี้ มาไทเกอร์โดนแล้วครับนี่มาเจอกับพานเพชร หน้ากระแทกไปเรื่อยครับแม่มีหัวมุดต่ำลงไปครับต้องระวังครับ กรรมการธนงพยายามจะเตือนให้อย่าก้มต่ำครับ
มีเฮมีเฮ มีเฮตลอดมวยฟิลิปปินส์รายนี้คือ หน้าไม่เปิดนะครับทางพานเพชร
สนุกแล้วครับอุ้ยซ้ายกระแทก นครมหานครแห่งความซื่อสัตย์ครับเมืองของพันท้ายนรสิงห์แม่เป็นสโลแกนที่ดีจริงๆครับหน้าทีนี้ตัดลำตัวโดนครับเรต้องถอยเหมือนกันครับ
โอ้
แม่เรนี่มาจากเจเนอเรลซันโตซิตี้นะครับบ้านเดียวกับแมนนี่ปาเกียวเลยครับ คนบ้านเดียวกัน ขยับโอ้โห
อ้าวครับต้องระวังครับฮุกซ้ายแรงมากครับพานเพชรขวาตกเมื่อไหร่นี่โดนครับเราก็โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนคุณสมิงขาว
พลาด พลาดไม่ได้เลยนะครับพานเพชร คุณปนวัฒน์แม่แกก็ลุ้นตลอดนี่ชกเอาศีรษะ
นี่ครับ อย่างว่าแหละครับคนหนึ่งพุ่งเข้าไปคนหนึ่งงัดขึ้นมายังไงก็ต้องโดนครับธนงเตือนอีกครั้งหนึ่งครับให้ระวังศีรษะทั้งคู่ครับ
ศีรษะนี่ครับ
โอ้โห
เอาวิ่ง
เสียวไส้ เสียวไส้เพลงของสุรพล โอ้โห1 2 3เลยนะครับพานเพชร
แหมหมัดชุดนี่สวยงามครับพานเพชรครับ ต่อยได้ 3-4 หมัดนี่โอ้โหหมัดชุดครับสวยงาม
โอ้ยโดนซ้ายเหมือนกันครับพานเพชรเอาแล้วครับผายนวมออกก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่อย่าโดนบ่อยๆนะครับเรื่องของกำปั้น ครับหมดยกที่3เดี๋ยวกลับมาครับพักชมโฆษณาสวยๆครับ
ซินเนจี้ขวด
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 สดชื่น สดชื่นจริงๆ
ซินเนจี้ขวด
สดชื่นว้าวว้าวใครดื่มก็สดชื่นเลือกความสดชื่นเลือกซินเนจี้
มหาชัยวิลล่ากลางสาธารณูปโภคครบครันมหาชัยวิลล่ารุ่งเรืองคู่เมืองมหาชัยติดถนนใหญ่บริหารงานโดยคุณนฤทธิ์สิงหวังชา
การประกอบธุรกิจด้านนี้ความซื่อตรงเป็นสิ่งสำคัญผมยึดมั่นในหลักการนี้ครับ
ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 081 983 0400
ยกนี้ต้องท็อปคิง ท็อปคิงมิติใหม่อุปกรณ์กีฬามวย ที่มีดีไซน์มากด้วยคุณภาพ ท็อปคิงสายเลือดแห่งนักสู้ทุกเวที
มาชมกันต่อนะครับภาพช้านี่ยกที่แล้วครับพานเพชรตัดลำตัวแล้วก็ลาปินัสขึ้นบนอันนี้โดนฮุกขวาพานเพชรเข้าไปนะครับ กำลังจะเข้าสู่ยกที่4แล้วครับการชกระหว่างทางด้านพรานเพชรกับทางด้านเรลัสพินัสนะครับขอบคุณเจษฎาเทคนิคมิวเซียมครับท็อปคิงผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มาตรฐานทุกชนิดนะครับของมวยแล้วก็วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ลุ้นกันต่อนะครับคุณสมิงขาว
มาสู้กันต่อบนเวทีวันนี้เสือ11ตัวนะครับในห้างเชิดชัยอมรินทร์พรหมทานจากสมปู่เซินก็มาด้วยแล้วก็ทางสมกฤตกุจับนะครับ ยาทางสุรตราใบห่อทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลด้วยสมุนไพรจีนจิ๋วเซิง 02-688-2324
สนุกเลยนะครับคู่นี้ออกสตาร์ทมาเป้งกันใส่กันเลยครับ เป็นการชิงจังหวะเป็นการดวลหมัดหน้า แม่ต้องระวังครับทางด้านของเร มีจังหวะแท็กจังหวะพุ่งเข้ามานี่ต้องระวังครับ ซ้ายประหยัดไม่ได้ครับหมัดหน้าของทางด้านของพานเพชร โอ้โหโดนขวาครับเต็มกกหูเหมือนกันครับพานเพชรโดนเข้าไป ต้องระวังครับอย่าหลุดอย่าหลวมครับหลุดและโดนซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยต่างคนต่างโดนเราได้ลำตัวเขาได้ใบหน้าครับคุณสัญชัย
โอ้โหเป็นคู่ชกที่สมศักดิ์ศรีกันมากเลยนะครับคู่นี้ต่างฝ่ายต่างโดนแล้วก็แลกลำตัวกันครับ โอ้โห
เอาครับถูกคู่เลยครับอย่างนี้ โอ้ยต้องระวังครับหมัดครอสหมัดเหวี่ยง ดูแล้วมีโอกาสหล่นด้วยกันทั้งคู่ครับ มาหลากหลายมาแบบหลายเวอร์ชันแล้วนะครับทางด้านของเรมาสู้ด้วยครับไม่ใช่มาชักครับคุณสัญชัย
โอ้แล้วต่อยแรงออกหมัดแรงมากนะครับเลพรานเพชรอย่าประมาทครับพอออกหมัดนี่ทิ้งทั้งไหล่สุดหมัดเลยนะครับของเราก็ออกทิ้งทั้งไหล่สุดหมัดเหมือนกันใครจะอยู่ใครจะไปครับเอาโดนต่างฝ่ายต่างโดนเอามาทุบเข้าไป พรานเพชรบุกเบียดเข้าไปอีกทีนึง
ต้องแม่นนะครับต้องแม่นนะครับพานเพชรพร่ำเพรื่อต่อยวืดต่อยไม่โดนนี่เสียกำลังครับคุณสมิงขาว
โอ้
โอ้โห ดูแล้วไม่ง่ายเลย แต่ว่าแกเร่งแล้วนะครับ
เรนั้นเน้นตัดลำตัวนะครับ พุ่งเข้าไปตัดซ้ายตัดขวามีจังหวะจิ้มหน้า
อยู่ที่ว่าการยืนระยะของเราเหมือนกัน ทางพานเพชรต้องเล่นลำตัวให้เยอะนะครับ
ครับ 1-2 ดีครับชุดนี้ ต้องอาศัยความยาวให้เป็นประโยชน์นะครับ ไปบูมบามไปซีซัวเข้าเกมของเรนี่ไม่ได้ครับพอหมัดเหวี่ยงเขานี่ใส่ทั้งตัวทิ้งทั้งไหล่ครับ
โอ้โหดูแต่ละหมัดที่ออกมานี่ถือว่าทนทรหดทั้งคู่ครับของฟิลิปปินส์นี่ก็ทนมากครับเรลาสปินัส
แล้วฉลาดนะครับยืนเอาหัวไหล่เดินเข้าหาครับทำพื้นที่ลำตัวนี้ให้แคบลงครับยืนเฉียงเฉียงต้องแม่นจริงๆนะครับพานเพชรไม่แม่นนี่ไม่ได้ครับตัดลำตัวได้สองหมัดโดนขวาคืนแรกครับทางนั้นเลย
วัดดวงวัดดวงเลยนะครับวัดดวงเลยโอ้ หมดยกพอดี
ไทยเซ็งนี่ ไทยเซ็ง ไทยเซ็งไทยเซ็งไทยเซ็ง
โอ้โหไทยเสงโดนใจกันทั่วหน้า
รถเกี่ยวข้าวจากไทยเสงยนต์การเกษตรจำหน่ายในประเทศอาเซียนแล้ว
แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ
มัวแต่
อาโมจินเยลไง
บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อเลือกอาโมจินเจลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยกนี้ต้องท็อปคิง ท็อปคิงมิติใหม่อุปกรณ์กีฬามวย ที่มีดีไซน์มากด้วยคุณภาพ ท็อปคิงสายเลือดแห่งนักสู้ทุกเว